สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในวิชา สังคมนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องสิ่งของเครื่องใช้และการบริการนะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปตลาดนะคะ ไปกับครอบครัวของพลอย เราไปเที่ยวตลาดกันเลยค่ะ
สิ่งของเครื่องใช้และการบริการ สวัสดีครับน้องๆ เคยไปซื้อของที่ในตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ รู้ไหมเอ่ยว่าของที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันนั้น เราเรียกว่าอะไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆทุกคนคงเคยนำเงินไปซื้อขนมหรือซื้อสิ่งของกันเองบ้างแล้วใช่ไหมครับ ลองออกมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับว่า น้องๆเคยนำเงินไปซื้ออะไรบ้าง พลอยไปตลาดสดกับพ่อและแม่ ทั้ง3คนเดินเลือกซื้อของอยู่ในตลาด พ่อแนะนำสิ่งของต่างๆกับพลอย ทั้งผัก ผลไม้ รวมทั้งของใช้ต่างๆที่พบอยู่ในตลาด พ่อแนะนำกับพลอยว่า พลอย ดูสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้าวางขายสิลูก มีตั้งหลายอย่าง ทั้งผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ และอาหารทะเลนานาชนิดเลยนะ
คุณพ่อคะ คำว่าสินค้า คืออะไรเหรอคะ
สินค้าก็คือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ผลิตหรือไว้เพื่อขาย ของเหล่านี้ก็คือของกินของใช้นั่นแหละ ที่เราเห็นได้ทั่วไปอย่างเช่น อาหาร กระเป๋า เสื้อผ้ายังไงล่ะ
เราไปที่ร้านขายปลาสดๆกันค่ะ จ้า แม่ค้าจ๊ะ ปลาวันนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ ปลาวันนี้ขายกิโลกรัมละ50 บาท งั้นเอา1 กิโลกรัมจ้า เดี๋ยวแม่จะทำปลาทอดให้พลอยกับพ่อกินกัน1 กิโลกรัมพอดีเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็50 บาทพอดีค่ะ คุณพ่อคะ ทำไมเวลาเราซื้อของ เราต้องให้เงินแม่ค้าด้วยล่ะคะ เราให้อย่างอื่นแทนไม่ได้หรอคะ
ได้สิจ๊ะ แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ในปัจจุบันคงไม่ค่อยมีแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้เงินมาซื้อสินค้ามากกว่า นั่นก็เพราะว่าคนเราอาจมีความต้องการและความจำเป็นในสินค้าและบริการที่ต่างกันไป การใช้เงินในการซื้อสินค้าจึงสะดวกกว่าในสมัยโบราณที่ใช้การแลกข้าวแลกของกัน อย่างเช่น บ้านนี้มีข้าวก็นำข้าวไปแลกกะปิน้ำปลากับบ้านอื่น
คุณพ่อคุณแม่คะ เราไปซื้อขนมร้านนั้นไปฝากคุณตาคุณยายกันดีกว่าค่ะ
พลอย แม่จะให้พลอยลองฝึกซื้อขนมด้วยตนเองนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
น้องๆครับ สินค้าที่เราพบเห็นกันอยู่ทั่วไปก็คือ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีไว้ผลิตหรือเพื่อขายนั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าของกิน ของใช้ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ได้พาพลอยมาเดินที่ตลาด ที่ตลาดก็มีสินค้าอยู่เยอะแยะเลยครับ อย่างเช่น ผัก ผลไม้ รวมทั้งขนมก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่เป็นของกินที่ผลิตไว้เพื่อขายยังไงล่ะครับ นอกจากสินค้าที่เป็นของกินของใช้แล้ว ก็ยังมีการบริการด้วย ซึ่งการบริการก็คือการให้ความสะดวกต่างๆแก่เรา น้องๆจะเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อย่างเช่น ร้านตัดผมที่บริการตัดผม ร้านตัดเสื้อผ้าบริการตัดชุดครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ ชุมชนของเรามีการให้บริการอะไรบ้าง
พลอย ผมเริ่มยาวแล้วนะ แม่ว่าเดี๋ยวพวกเราแวะร้านตัดผมกันก่อนดีกว่า เพราะถ้าผมของพลอยยาวเกินไป จะทำให้พลอยแต่งกายไม่ถูกระเบียบของโรงเรียนใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ เอ คุณแม่คะ แล้วร้านตัดผมเรียกว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้หรือเปล่าคะ เพราะไม่เห็นมีของมาวางขายเลย
ร้านตัดผมเขาไม่ได้ขายสินค้านะ แต่เขาให้บริการจ้า ที่เป็นการให้ความสะดวกกับลูกค้าที่มาใช้บริการ เพราะพลอยตัดผมเองไม่ได้ ก็ต้องมาที่ร้านตัดผม เพื่อมาให้คุณป้าตัดผมให้ตามที่ต้องการไงจ๊ะ
แล้วร้านตัดเสื้อที่คุณแม่ไปใช้บริการบ่อยๆ ก็เป็นการบริการใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้า
น้องๆครับ อย่างน้องพลอยเอง คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาพลอยไปตัดผมอยู่บ่อยๆครับ แสดงว่าน้องพลอยได้ใช้บริการที่ร้านตัดผมเพื่อให้ช่างบริการตัดผมให้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ในครั้งนี้เราได้รู้จักสิ่งของเครื่องใช้และการบริการกันแล้ว หวังว่าน้องๆจะได้ใช้สิ่งของเครื่องใช้และการบริการกันอย่างคุ้มค่าเพื่อเป็นเด็กดีด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้มาทำความรู้จักสิ่งของเครื่องใช้และการบริการกันให้มากขึ้น วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเรารู้จักสิ่งของเครื่องใช้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเป็นสินค้าที่เราจะต้องไปเอาเงินไปซื้อใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกประเภทนึงก็คืองานบริการ ซึ่งนักเรียนดูจากคลิปวิดีโอแล้วก็พอจะเข้าใจใช่ไหมคะว่างานบริการมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ เราลากันก่อนนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสวัสดีค่ะ